สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับบนพื้นที่นะครับของที่ดินนะครับ200 ตารางวา ตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยครับ90 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำราคาแสนจะถูกครับเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้น แล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะยื่นกู้นะครับขอบอกได้เลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับถูกเหมือนเช่าครับเพราะว่าตกเฉลี่ยผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอายุของผู้ยื่นกู้ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะเป็นเรทของ วัย 30 นะครับที่สามารถผ่อนเดือนละ 5,000 บาทได้ แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับด้วยทำเล location นะครับจะติดกับถนนลาดยางนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะขึ้นกับเขตเทศบาลนะครับผมข้างหน้าเนี่ยจะเป็นปากซอยเทศบาล 11 นะครับวิ่งเข้ามา 350 เมตรเท่านั้นนะครับผมก็จะเจอกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้แล้วนะครับผมจริงๆแล้วมีทั้งหมด 6 หลังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขอนำเสนอหลังหลักๆต้นแบบก่อนนะครับหลังนี้เป็นหลังแรกเลยที่ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วบ้านหลังนี้นะครับอยากจะบอกว่า เรื่องของทิศเนี่ยเขาหันหน้านะครับไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับสำหรับคนที่ชอบบ้านแบบโอ้โหทิศทางฮวงจุ้ยดีอะไรดีหมดเลยนะครับแล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ในช่วงของหลังคาเนี่ยก็จะเป็นระดับ 2 ชั้นนะครับแต่ระดับลงมานะครับแล้วก็ภายในตัวบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะทาพื้นสีเทาเอาไว้นะครับตัดกันนะครับจากสีกลางกับสีเข้มนะครับผมแล้วก็ดูแบบเรียบง่ายมั่นคงแข็งแรงส่วนตัวล้อมรอบบ้านนะครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบกระจกครับที่ตัดขอบสีขาวนะครับซึ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็พอเราเข้ามาเนี่ยปุ๊บเนี่ยด้านหน้านะครับเราจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ครับเขาจะทำบ้านแบบยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงประมาณราวๆ60 เซนนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าของบ้านหลังนี้ครับเขาก็จะมีระเบียงหน้าบ้านครับเอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับตรงเนี้ยเขาก็จะทำเสาขึ้นมานะครับของเสาระเบียงเนี่ยแล้วเขาก็จะมีพวกโคมไฟนะครับเอาไว้สำหรับตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับเปิดไฟส่องสว่างหน้าบ้านสวยๆเลยนะครับผมบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่เนี่ยคุณทำบริเวณรอบบ้านให้เป็นสวนเขียวๆนะครับเป็นสวนหย่อมนะครับเป็นพื้นที่การพักผ่อนปลูกต้นไม้นะครับผมว่าเหมาะมากเพราะว่าพื้นที่200 ตารางวากับบ้านเดี่ยวบนพื้นที่ตัวบ้านเนี่ย90 ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะครับจะทำให้เหลือบริเวณรอบบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำนะครับบริเวณล้อมรอบบ้านเนี่ยเป็น รั้วคาวบอยนะครับหรือว่ารั้วคอกม้านั่นเองนะครับขาวๆเลยนะครับผมว้าวถือว่าดีงามนะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกเลยเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูรูปลักษณ์ภายในกันต่อครับผมเนี่ยหน้าบ้านนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะเป็นบานกระจกนะครับผมเดินเข้ามาภายในนะครับก็จะปูพื้นด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ในส่วนนี้ครับจะเป็นห้องโถงนะครับที่เขา เว้นระดับช่องว่างระหว่างพื้นกับตัวฝ้าเพดานนะครับไว้สูงพอสมควรนะครับทำให้บ้านหลังนี้นะครับไม่ร้อนครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของฝ้าหลุมนะครับมีโคมไฟระย้านะครับด้วยตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็นห้องขนาดอยู่ราวประมาณสัก4เมตรคูณ4เมตร50นะครับเหมาะสำหรับการนั่งเล่นเป็นห้องโถงกลางระหว่างภายในครอบครัวนะครับดูทีวีนะครับผมแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเดินเข้ามานะครับทางด้านฝั่งทิศใต้ของตัวบ้านนะครับรูปแปลนนะครับก็จะมีห้องนอนนะครับถึง2ห้องนอนนะครับซ้ายและขวานะครับแต่ละห้องนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องขนาด4คูณ4เมตรนะครับทาสีนะครับชมพูแล้วก็จะมีหน้าต่างบานกระจกให้นะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะมองออกไปนอกบ้านได้เลยนะครับโอ้โหลื่นปลื้ดลื่นปื๊ดนะครับถือว่าวัสดุเยี่ยมนะครับบ้านหลังนี้นะครับพอเราออกมาจากห้องนอนห้องแรกปุ๊บเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้คือห้องสีฟ้านะครับไม่ใช่สีฟ้าเบเกอรี่นะครับสีฟ้าจริงๆนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างบานกระจกปุ๊บ อย่างนี้เลยนะครับผมสองด้านนะครับ ขนาดของห้องนี้นะครับก็เป็น4คูณ4เมตรเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราคนที่ชอบสไตล์แบบว่าห้องกว้างๆนะครับผมมองว่าบ้านหลังเนี่ยสะดวกสบายมากโดยเฉพาะห้องน้ำอันนี้ผมก็ชอบเพราะว่ากว้างตามสัดส่วนนะครับถือว่าดีงามมากเลยนะครับตัวห้องเนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆสัก2เมตร40คูณประมาณเมตร30นะครับแล้วก็แบ่งระหว่างตัวตรงนี้จะเป็นสำหรับพื้นเปียกอาบน้ำนะครับผมแล้วก็มีซิงค์นะครับเดี๋ยวจะมีกระจกอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้สำหรับพื้นแห้งนะครับไว้ทำธุระส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกห้องนึงส่วนที่ต่อจากห้องโถงนะครับแล้วเขาก็ทำประตูกระจกเนี่ยครับเปิดเอาไว้ปิดเอาไว้ทั้งปิดทั้งเปิดนั่นแหละเหมือนกัน <laughs> พอเสร็จปุ๊บเราสามารถมองเห็นภายในห้องครัวได้นะครับแล้วก็เก็บกลิ่นได้ด้วยนะครับห้องนี้ครับ เขาก็จะมีตัวซิงค์เนี่ยนะครับยาวกว้างให้เลยนะครับถังแก๊สอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ไว้สำหรับล้างจานนะครับผมตรงนี้ เปิดมาประตูเนี่ยพอเราเปิดมาด้านท้ายห้องครัวนะครับก็จะมาสู่ในส่วนของด้านหลังบ้านเลยนะครับซึ่งหลังบ้านตรงเนี้ยเขาบอกได้เลยนะครับพื้นที่ที่เห็นเนี่ยเหลือเนี่ยอยู่ราวๆประมาณอีก 50-60 ตารางวาได้นะครับเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมาสร้างสวนด้านหลังบ้านได้เลยนะครับบ้านหลังนี้แบบมีบริเวณกว้างมากนะครับถ้าเกิดว่าคนสงสัยรูปแปลนของแปลงที่ดินนะครับผมตรงเนี้ยเขาจะมีหน้ากว้างของที่ดินนะครับที่ติดกับถนนลาดยางเนี่ยอยู่ราวประมาณ18 เมตรนะครับผมแล้วก็ความลึกนะครับจากทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตกนะครับก็จะลึกอยู่ราวๆประมาณ40 เมตรนิดๆนะครับผมแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่แค่หลังเดียวนะครับมีถึง6หลังนะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าลูกค้าคนไหนจะชอบหลังไหนทำเลไหนเพราะว่าบางแปลงครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่ในแปลงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ถือว่าแถมพิเศษให้สำหรับสิทธิ์คนที่มาเลือกมาจับจองก่อนนะครับผมแล้วตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงเนี้ยถือว่าสะดวกสบายมากเราวิ่ง ออกไปตามรถที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนั้นคือโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนด่านทับตะโกอุปถัมภ์นะครับเราเข้ามาซอยข้างโรงเรียนเลยนะครับเราก็ทะลุไปอีกแค่นิดเดียวนะครับก็จะเป็นตลาดด่านทับตะโกแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเข้าที่ตัว อำเภอจอมบึงนะครับผมก็อยู่ราวประมาณ20 กิโลกรุงเทพนะครับผมวัดระยะทางนะครับมาจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่ตลิ่งชันนะครับทั้งหมดเนี่ย129 กิโลเมตรนะครับผม บ้านสวยๆแบบนี้นะครับดูสร้างแข็งแรงมาตรฐาน6หลังคาเรือนพื้นที่ใช้สอยแต่ละหลัง90ตารางเมตรนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็มีบริเวณรอบบ้านเอาไว้ให้ท่านสร้างสนามหญ้าสร้างสวนหย่อมได้นะครับมีบริเวณไม่อึดอัดนะครับแล้วราคาแสนจะถูกแบบนี้นะครับ 1,490,000 บาทสำหรับผู้ที่ยื่นกู้ถูกเหมือนกับเช่านะครับเดือนละ 5,000 บาทนะครับสำหรับคนที่อายุ 30 ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นหน่อยนะครับก็อาจจะเพิ่มอีกแค่นิดๆหน่อยๆหลักพันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะครับอยู่ในแหล่งชุมชนแบบนี้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับใกล้โรงเรียนนะครับให้โทรสอบถามรายละเอียดนะครับได้ที่ผมณัชนนท์ครับ 0922635563 ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์คุณจอยนะครับ 0922482486 นะครับผมแล้วก็สำหรับการติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าบ้านนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีหรือขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย